สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับ dragonball Ice Saga ถ้าใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนปัจจุบัน ก็สามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลย เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมความสนุกกันต่อเลยในตอนนี้ หลังจากที่เจ้าไอซ์สามารถแปลงร่างเป็นขั้นต่อไปได้แล้ว ดูเหมือนว่าพวกโกฮังเขาจะอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วล่ะครับ ตัดไปที่ทางด้านท่านไคโอ ดูเหมือนว่าท่านไคโอจะกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่ เจ้าลูกชายฟรีเซอร์มันแข็งแกร่งมาก มันเป็นเพราะอะไรกัน ทำไมถึงมันได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ยังไงก็ตามคงไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีลูกชายเจ้าฟรีเซอร์มาปรากฏตัวแบบนี้ จบแล้วสินะโลกเท่านี้เท่านั้นจักรวาลทั้งหมดก็ด้วย ตอนนี้เจ้าโกคูก็ไม่อยู่ซะด้วยสิทีนี้พวกเราจะเอาชนะมันได้ยังไง เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างพวกโกฮังกับเจ้าไอซ์อีกหนึ่งครั้ง พวกแกไม่จำเป็นต้องกลัวกันไปหรอก ข้าจะรีบจัดการพวกแกให้จบๆไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่มีคำว่าทรมาน ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเหล่าพรรคพวกโกฮังทุกคนนะครับจะหวาดกลัวกับพลังที่มหาศาลของเจ้าไอซ์เป็นอย่างมาก พลังมหาศาลนี้ถึงกับทำให้คนอ่อนแอหมดสติได้เลยนะเนี่ย สั่นสะเทือนไปหมดแล้ว พลังมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ล่ะ ทันใดนั้นเองเจ้าไอซ์มันเบ่งพลังที่มหาศาลของมันให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพลังของมันเหลือล้นเหลือเกิน แค่เจ้าไอซ์เบ่งพลังก็สามารถทำให้พวกอุบุและก็โกเทนคูดนะครับบาดเจ็บเจียนตายได้แล้ว เจ้าไอซ์มันเปิดฉากความน่าสะพรึงกลัวของมัน มันรีบพุ่งมาด้วยความเร็วสูงมาทางพวกโกฮัง และสิ่งไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าไอซ์ได้พุ่งมาต่อยซ้ายทะลุเข้าที่ท้องของอุบุอย่างเต็มแรงและน่ากลัว และต่อด้วยการเตะอุบุไปนอนกองกับพื้น เรียกได้ว่าอุบุไม่ได้ตอบโต้เลยแม้แต่น้อยนิด เจ้าไอซ์มันยังไม่หนำใจ มันรีบพุ่งไปด้านหลังของโกเทนคูดโดยที่โกเทนคูดไม่สามารถจับความเร็วได้เลย เจ้าไอซ์จัดการหักแขนโกเทนคูดและมันเตรียมที่จะเผด็จศึกโดยการที่ลบโกเทนคูดออกจากสารระบบนี้ไป แกจงหายไปซะเจ้าอ่อนหัด แต่ดูเหมือนว่าโกฮังเขารีบมาขัดจังหวะซะก่อน เพราะเขาก็คงไม่อยากจะเห็นโกเทนคูดผู้ที่เป็นน้องชายของเขาต้องตายต่อหน้าต่อตาเขา หยุดนะเจ้าไอซ์ โกฮังเขาพยายามตอบโต้เจ้าไอนะครับโดยการทั้งเตะทั้งต่อยแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผลเลยแม้แต่น้อยนิด เจ้าไอมันทำการเตะโกฮังกระเด็นไปไกลนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วล่ะครับโกฮังเขาจึงตัดสินใจในการตอบโต้เจ้าไอโดยการจะยิงพลังคลื่นเต่าใส่เจ้าไออย่างเต็มเต็มพลังคลื่นเต่า สถานฟ้า แต่ดูเหมือนว่าพลังคลื่นเต่าจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าไอซ์ได้เลยกระจอกน่ะพลังแบบนี้เจ้าไอซ์สามารถปัดพลังคลื่นเต่าของโกฮังไปได้อย่างง่ายดาย มันมันเป็นไปไม่ได้ก็เรายิงพลังคลื่นเต่าสุดกำลังแล้วนี่นาทำไมมันถึงปัดได้ง่ายขนาดนั้นทางด้านเบจิต้าก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเองเช่นกันเราทำอะไรไม่ได้เลยขนาดพลังคลื่นเต่าสุดกำลังนั้นมันต่างระดับจริงๆในการที่จะต่อสู้กับเจ้านั่นเจ้าไอหลังจากที่มันสามารถปัดพลังคลื่นเต่าได้อย่างง่ายดายมันรีบพุ่งมาด้วยความเร็วสูงและมาโจมตีใส่โกฮัง เจ้าไอมันรัวทั้งหมัดทั้งศอกนะครับใส่โกฮังโกฮังไม่สามารถตั้งรับได้เลยเขาถูกโจมตีอย่างหนักเรียกได้ว่าปางตายเลยล่ะครับ และต่อด้วยการเตะโกฮังไปนอนกองกับพื้น ดูเหมือนว่าเบจิต้าตอนนี้เขาจะถอดใจในการที่จะต่อสู้กับเจ้าไอซ์แล้วล่ะครับหมดหวังแล้วโลกถึงกาลอวสานแล้วล่ะพลังของเจ้านั่นแตกต่างกันเกินไปแต่ดูเหมือนว่าซุนโกฮังเขาจะไม่ยอมแพ้เขาพร้อมที่จะสู้ต่อบ้าเอ้ยเราไม่มีทางชนะมันเลยหรือไงแต่เราจะต้องสู้สู้กับมันต่อคุณพ่อครับผมควรทำยังไงดีในการจัดการมันเจ้าไอ้บ้านี่ตัดมาที่ด้านโลกของท่านไคโอชินดูเหมือนว่าตอนนี้ท่านไคโอชินอยากจะหาวิธีทางในการช่วยโกฮังมากเลยท่านมหาเทพครับนี่มันเลวร้ายแล้วนะครับพวกเราจะทำยังไงดีถ้าพวกเราไม่รีบช่วยพวกนั้นมีหวังถูกฆ่าตายแน่นอนเลยครับมันไม่มีทางอื่นจริงๆแล้วหรอครับตอนนี้เราต้องรีบชุบชีวิตคุณโกคูขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าโกคูมัน คุณโกคูต้องมีวิธีจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้แน่นอนครับรีบตัดสินใจเถอะครับท่านมหาเทพโอเคข้าเข้าใจแล้วข้าจะจัดการให้ละกันเหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างเจ้าไอซ์กับโกฮังอีกหนึ่งครั้งดูเหมือนว่าเจ้าไอซ์นะครับจะทำการยิงพลังใส่ที่หัวเข่าของโกฮังอย่างเต็มแรง โกฮังบาดเจ็บอย่างหนักจากการถูกโจมตีที่หัวเข่ามันเร็วมากเรามองการโจมตีนี้ไม่ทันเลยโกฮังก็ถูกโจมตีอย่างหนักทุกทิศทางตอนนี้ร่างกายของเขาบอบช้ำไปทั้งตัวหมดแล้วปังผู้ที่เป็นลูกสาวของโกฮังเธอมองดูพ่อของเธอถูกโจมตีแบบนั้นไม่ไหวแล้วเธอจึงรีบพุ่งมาโจมตีเจ้าไอเพื่อหวังช่วยพ่อของเธอหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าบ้าปังเธอพยายามทั้งเตะทั้งต่อยหรือโจมตีใส่เจ้าไอแต่ดูเหมือนว่าทุกการโจมตีจะไม่ระคายผิวเจ้าไอเลยแม้แต่น้อยนิดเจ้าไอจัดการใช้พลังของมันทำให้ปังลอยขึ้นไปบนฟ้าตอนนี้ทุกคนต่างตกใจที่เจ้าไอกำลังจะฆ่าปังแล้วอย่านะเจ้าไออย่าทำอะไรแบบนั้นอย่างั้นหรองั้นลองดูนี่หน่อยละกัน เจ้าไอซ์ทำในสิ่งที่ทุกคนแทบจะไม่เชื่อมันยิงพลังทะลุตัวของปังไปอย่างรุนแรงโกฮังเขารีบพุ่งไปเพื่อรับตัวลูกสาวของเธอซึ่งปรากฏว่าปังได้ตายคาที่แล้วโกฮังเขาร้องไห้อย่างหนักด้วยความเสียใจเมื่อเขาต้องเสียลูกสาวของเขาไปเพียงแค่คนเดียวฉันจะฆ่าแกไอ้เจ้าบ้าโกฮังเขาระเบิดความโกรธของเขาออกมาพลังของเขามหาศาลมากๆมหาศาลจนทำให้ทุกคนกระเด็นไปไกลจากพลังที่สุดแสนรุนแรงของเขา ทุกคนต่างตกใจในพลังที่มหาศาลของโกฮังที่เอ่อล้นออกมาในตอนนี้ผลจากการโกรธของเขาสุดกำลังตอนนี้ได้เกิดสุดยอดนักรบคนใหม่มาก็คือโกฮัง super ไซย่าขั้นที่ห้า super ไซย่าขั้นที่ห้าของโกฮังเกิดขึ้นได้จากความโกรธสุดขีดของเขาจากการที่เขาได้เห็นลูกสาวของเขาตายต่อหน้าต่อตาเขาไปจึงทำให้เกิดสุดยอดนักรบนี้โกฮังจึงรีบนำปังไปฝากไว้ที่โกเทนคูดก่อนเพื่อจะต้องปะทะกับเจ้าไอซ์ในการจัดการคนที่ฆ่าลูกสาวเขาไปดูเหมือนว่าเจ้าไอซ์ในตอนนี้มันจะยังไม่รู้ล่ะครับว่าวิกฤตเลวร้ายกำลังมาเยือนมันแล้วดูเหมือนว่าแกจะเปลี่ยนร่างอีกแล้วสินะเจ้าลิงกังดูท่าทีแล้วจะทำให้ข้าเนี่ยเสียเวลามากขึ้นละสิโกฮังที่โกรธสุดขีดเขารีบพูดกลับไปใส่เจ้าไอ้แกแกบังอาจทำกับปังแบบนี้ฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาดโกฮังที่โกรธสุดขีดเขาเบ่งพลังและรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเขาต่อยขวาเข้าที่หน้าของไอ้อย่างเต็มแรง และต่อด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายอีกหนึ่งที และต่อด้วยการเตะเข้าที่หัวของเจ้าไออย่างเต็มๆจนตอนนี้เจ้าไอไม่สามารถตอบโต้ได้เลยแม้แต่น้อยนิด ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าไอจะสะบักสะบอมจากการถูกโจมตีครั้งนี้แล้วมันตัวสั่นเครือกับพลังที่มหาศาลของโกฮังไม่น่าเป็นไปได้นี่นี่มันอะไรกันโอเคครับตอนนี้นะครับทุกท่านรับชมมาแล้วหลายตอนนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จักตัวละครพวกนี้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเรื่องราวนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนในจักรวาลหลักนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแหละครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับซุนโกฮังนะครับในเนื้อเรื่องภาค เอ เอฟ นี้โกฮังมีอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเขามีอายุสามสิบหกปีในภาค จี ที และรูปร่างหน้าตาของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนี่อาจจะเป็นเพราะว่าสายเลือดชาวไซย่าที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขาที่ว่ากันว่านะครับจะทำให้มีช่วงชีวิตในวัยหนุ่มที่ยาวนานกว่าปกตินะครับเพราะว่าเป็นเผ่าพันธุ์นักรบที่สามารถต่อสู้ได้อย่างดีโดยร่าง super ไซย่าขั้นที่สี่ของโกฮังเปิดตัวครั้งแรกในภาค เอ เอฟ นี่เป็นหน้าตานะครับของเขาที่จะเหมือนกับโกคูแต่ผมของเขาจะตั้งขึ้นเพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถแยกแยะได้เลยครับว่าอันไหนโกคูอันไหนโกฮังนะครับเขาเปลี่ยนร่างนี้ได้นะครับหลังจากที่เขาได้อาบแสงของคลื่นบลูทในภาค เอ เอฟ นี้นะครับโกฮังสามารถแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ห้าได้โดยสาเหตุที่เขาสามารถแปลงได้เนื่องจากว่าการตายของปังนะครับจึงทำให้พลังที่หลับไหลในตัวของเขาได้ถูกปลุกขึ้นมา มาที่ตัวละครที่สองนะครับเจ้าไอซ์ในตอนแรกเราได้เห็นเขาปรากฏตัวขึ้นนะครับร่างของเขาเนี่ยก็คล้ายกับร่างสุดท้ายของฟรีเซอร์แต่ดวงตาและผิวของเขานะครับแตกต่างออกไปรวมถึงหน้าอกและใบหน้านะครับที่มีลายสีแดงเพราะว่านะครับเขาใช้ระยะเวลาในการละลายออกมาเนี่ยยาวนานกว่าปกตินะครับไอซ์ได้เดินทางไปทั่วจักรวาลหมายนะครับที่จะเจอผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาก็ได้มาพบแล้วกับซุนโกฮังในขั้นที่สองของเขานะครับหรือร่างที่สองนี่เนี่ยร่างกายของเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับพลังและความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นแม้แต่เบจิต้าในร่าง super ไซย่าขั้นที่สี่ก็ยังไม่สามารถนะครับทำอะไรเขาได้เลยแม้แต่น้อยนิดและมาในร่างปัจจุบันที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นร่างสมบูรณ์แบบได้ซ่อนพลังนะครับที่มากกว่าฟรีเซอร์ไว้สิบเท่านะครับเขาปราศจากความรู้สึกและกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ดราก้อนบอลเคยปรากฏขึ้นมาโอเคนะครับนี่คือประวัติสองตัวคร่าวๆนะครับเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเดี๋ยวผมจะสอดแทรกประวัติตัวอื่นขึ้นมาอีกนะครับเป็นอันว่านะครับก็เดี๋ยวเรารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับซีรีส์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบซีรีส์นี้นะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและถ้าใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันนะครับหรือคุณนะครับเข้าไปดูในช่องผมเลยมี playlist นะครับเป็นจักรวาล fan-made หลายเรื่องมากๆบางท่านอาจจะพลาดความสนุกนี้ไปผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเวลากด Subscribe กดกระดิ่งเนี่ยให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะหากถ้าคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันจะไม่ส่งข้อความแจ้งเตือนคุณคุณก็จะพลาดความสนุกและความมันอย่างนี้ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ